สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกับบ่าวเพียวพเนจรครับ อีสานนอนทงคือเก่า หลังจากคลิปก่อนๆ ครับ ลงคลิปดักแด้ ไอ้ม่อนให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ วิธีขั้นตอนเกือบสิสุดท้ายครับ หลังจากที่ว่าม่อนเข้าฟักแล้ว เฮาก็เอามาสาวหลอกครับพี่น้อง ต้มหม้อเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่นี่ เอามาสาวผ่านด้วย เขาเอิ้นกงสาวติแม่นบ่ อันนี้
หมากพวงสาว
หมากพวงสาวพะนะว่า พามาเบิ่งผู้สาวเด้อพี่น้อง ผู้สาว
สาว
ครับ น้ำนี่ก็สิบ่ให้เดือดจนเกินไปครับ สิคอยเติมน้ำเรื่อย เพื่อรักษาอุณหภูมิครับ นี่ อันนี้เป็นสาวแบบสมัยใหม่ใส่บักอักปั่นครับ แต่ถ้าเป็นสมัยเก่านี่เขาเจ้าสิเอามือสาวลงใส่กระท้อเนาะ ใส่ นี่
กระต้า
แม่ ใส่กระบุง ใส่กระต้าไว้ นี่ครับ เป็นวิถีชีวิต วิถีอีสานครับ อนุรักษ์ไว้ บ่ให้มันหายไปจากแผ่นดินอีสานเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้องส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวบัดขั้นตอนต่อไปปุ๊บก็สิลงให้พี่ให้น้องเบิ่งไปเรื่อยครับ ฝากกดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อครับ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ กดติดตามแหน่ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สำบายดีครับ